อ่าโอเคครับผมวันนี้อยู่ผมร้านช่างฟิวนะครับ หรือไม่ช่างฟิววัดนคร วันนี้มาอยู่กับ นี่ครับเวฟร้อยยี่ห้าหัวแหลม หกสิบ ตอนแรกมันเป็นห้าเก้าชักห้าแต่ตอนนี้ฝายยังเป็นฝายยังเป็นห้าเก้าอยู่วาล์วก็ยังเป็นชุดของห้าเก้าชักห้าอยู่ แต่แค่คว้างลูกขึ้นมาบ่าวาล์วซุด ซุดแบบซุดจัดๆเลย แบบซุดจนแบบรถเดินเบาไม่อยู่อ่ะ แล้วเราจะลองมาอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแรงเหมือนเดิมไหมเปลี่ยนแค่สเตอร์อย่างเดียวเนี่ย นี่ นี่เปลี่ยนแค่สเตอร์อย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยถอดออกมาล้างมาเช็คมาอะไรบดวางไงก็ไม่อยู่ คิดดูดิ แสงเข้าอ่ะ คิดดูดิวาล์วประกบแล้วมองแสงอะแสงเข้าอ่ะ คิดดู เนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง แล้วก็น็อตแคมขาดเปลี่ยนแคมใหม่ ผมจริงจัด ครับ ดูดิกำลังอัดถ่ายมาเลยเห็นไหมเนี่ย ดูดิ ดูสีสั่นหน่อยดูสีครับ โอเคเบิ้ลมากไม่ได้มันมืดแล้วดูดิมืดแล้วเนี่ย ดูดิ โอเคเดี๋ยว ก็ดูอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปชมอีกทีตอนเปลี่ยนสเตอร์เสร็จอะไรเสร็จดีกว่า
มีคำถามครับ
ว่าอะไรครับผม
น็อตแคมขาดเจ้าของรถว่าไงครับ
นู่นถามเลยถามเลยเจ้าของรถข้างหลังรู้สึกไงครับถามไงเลยถามเลยครับ เสียตังค์อีกเลย <laughs> ตัดแคมขาดนะว่านี่เปลี่ยนสเตอร์นะเดี๋ยวมา นี่ ก็น้ำมันเป็นน้ำมันเก้าห้า ก็เดี๋ยวรอมาชมตอนใส่เตอร์ใส่อะไรเสร็จเดี๋ยวลองขับให้ดูไปเลยดีกว่าไป โอเคครับผมวันนี้ผมจะพาไปขับแล้วครับผมเนี่ย ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง โอเคครับก็ ไปดูกันมาแล้วใช่ไหมโอเคนะก็มันก็ก็จะประมาณนั้นแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะไปหมอบ ไปหมอบจริงๆจังๆจากเวสอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ก็ลองขับ feeling ให้ดู ก็มันก็จะได้มันก็ตึงน้อยกว่าเดิมอะก็ยังว่าแหละบ่าวามันสุด กำลังมันจะออกทางนั้นหมด ก็ไม่มีอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook อยู่นี้ TikTok ก็อยู่นี่ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อทำอะไรก็เบอร์โทรอยู่นี่ โอเคก็ฝากไว้ด้วยกับผมร้านช่างฟิวส์วัดนครก็ เร็วๆนี้ก็จะมีแข่งรถในสนามอีกแต่ช่วงนี้ขอทำก่อนงานหน้าร้านแล้วก็ไล่รถก่อน ห้าเจ็ดชักเดิมนี่คันนู้น นี่ก็ประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวจะรอรอชมเหมือนกันห้าเจ็ดเดี๋ยวมารอชมกันเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากก็วันนี้ก็ขอไปแล้ว สวัสดีครับ
แล้วก็ขอให้แม่งดังระเบิด